สโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลครับณตอนนี้ผลงานในพรีเมียร์ลีกยังยอดเยี่ยมนะฮะเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยแล้วก็ลูกทีมของอาร์เตต้าครับเป็นยุคที่มีนักเตะดาวรุ่งเต็มทีมแล้วก็อยู่ในช่วงอายุที่มันเจริญเติบโตมาพอดิบพอดีครับมันการเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วก็เด็กชุดนี้เนี่ยรวมตัวกันเล่นร่วมกันมาแล้วก็มีประสบการณ์ที่จะดีพอแล้วครับในการลุ้นแชมป์ครับแต่หนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยอาจจะยังลุ้นแชมป์ได้ไม่สุดเท่าไหร่ก็เพราะว่าเกมรุกเนี่ยยังไม่มีกองหน้าที่สามารถจะไว้ใจในการผลิตสกอร์ได้นะครับหากย้อนกลับไปปีที่แล้วครับแนวรุกของอาร์เซนอลเนี่ยโดดเด่นมากทั้งกาเบรียลเคซุสที่เป็นหน้าเป้าปีกซ้ายอย่างกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับแล้วก็ปีกขวาอย่างบูกาโยซาก้าแต่ว่าปัจจัยหลักในปีที่แล้วที่อาร์เซนอลพลาดแชมป์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการขาดหายไปของวิลเลียมซาลิบาครับกองหลังคนเก่งเนี่ยทำให้ซิตี้เนี่ยไล่แซงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ปาดหน้าคว้าแชมป์ไปชนิดที่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นจ่าฝูงนานถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของฤดูกาลนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้แชมป์ฮะแต่พอมาปีนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าผลงานการลุ้นแชมป์ก็ยังเกาะกลุ่มโซนบนได้แล้วก็ถือว่ายกระดับโดยเฉพาะการเสริมนักเตะอย่างดีแคนไรท์ครับเข้ามาแล้วทำให้กองกลางมันแน่นปึกครับรวมถึงตัวรุกอย่างไคฮาแวร์ตเนี่ยณตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเริ่มคุ้มทุนหน่อยๆแล้วเพราะว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วครับแต่ว่าปัญหาก็คือการจบสกอร์ครับกองหน้าตัวเป้ายังเป็นคำถามว่าอาร์เซนอลเนี่ยใช้กาเบรียลเฆซุสคนเดียวเนี่ยดีพอจริงหรือเปล่าหรือว่าควรจะต้องมีกองหน้าจอมจบสกอร์จอมถล่มประตูมาเติมด้วยนะครับซึ่งในเดือนมกราคมนี้ครับอาร์เซนอลก็เป็นข่าวอย่างหนักเลยครับกับอีแวนโทนี่ครับซึ่งเป็นกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดที่ถูกแบนยาวไปหลังจากที่มีคดีพัวพันกับเรื่องการพนันนะครับโทนี่กดให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 20 ประตูในปีที่แล้วครับแล้วก็เป็นกองหน้าที่อาร์เซนอลอยากได้แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีครับเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่พักบอลได้ลูกกลางอากาศดีแล้วก็ basic ไปกับบอลก็ดีด้วยนะฮะซึ่งโทนี่ครับถูกคาดการณ์ว่าค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณ 30-40 ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าด้วยความที่มีสัญชาติอังกฤษก็อาจจะอัพราคาขึ้นไปอีกหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนักเตะอังกฤษเนี่ยมักจะค่าตัวโอเวอร์เกินความเป็นจริงอยู่นะครับโทนี่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลครับแต่ปัญหาคือว่าไม่ได้มีแค่นอนทีมเดียวที่อยากได้สเปอร์ก็อยากได้เชลซีก็อยากได้ดังนั้นครับการจะแย่งตัวโทนี่เนี่ยก็อยู่ที่การทุ่มเงินแล้วก็โอกาสในการลงเล่นนะฮะรวมถึงเรียกว่าการเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดด้วยดังนั้นครับอีวานโทนี่เป็นเป้าหมายแรกของอาร์เซนอลก็จริงแต่ไม่ใช่เป้าหมายเดียวครับเพราะล่าสุดมีรายงานจากเดลิเมลครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล็งกองหน้าเบอร์สำรองครับถ้าหากว่าดีลของโทนี่เนี่ยมันยืดเยื้อมันเจอคู่แข่งเยอะแล้วมันเจอโก่งราคามากไปเนี่ยอาร์เซนอลก็เลยเล็งไปที่โดมินิกโซลันกี้ครับกองหน้าของบอร์นมัธที่ปัจจุบันก็ฟอร์มแรงกับบอร์นมัธด้วยนะครับโซลันกี้เป็นเด็กเก่าของลิเวอร์พูลครับแล้วก็เคยเป็นกองหน้าเด็กระเบิดของทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนเลยครับแต่พอ อายุขึ้นมาสู่ชุดใหญ่เนี่ยผลงานอาจจะไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรนะครับแต่พออยู่กับบอร์นมัธปีนี้ครับโซลันกี้ผลงานยอดเยี่ยมนะฮะสไตล์การเล่นที่พักบอลได้ไปกับบอลดีแล้วก็จบสกอร์ได้เฉียบคมเนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่อาร์เซนอลอยากจะได้มาเติมเต็มในเกมรุกครับถ้าเราย้อนกลับไปอย่างที่ผมบอกครับปีที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลพลาดแชมป์เพราะว่าซาลิบาไม่อยู่เกมรับมันยวบลงครับแต่ปีนี้ครับอาร์เซนอลมองว่าเกมรับเริ่มแน่นขึ้นกองหลังก็มากันเยอะแล้วก็กองกลางอย่างดิคันไรท์เนี่ยก็สามารถแบ่งเบาภาระกองหลังได้เยอะเลยครับแต่สิ่งที่อาร์เซนอลยังมีปัญหาอยู่บางเกมเนี่ยบุกแล้วบุกอีกแต่จบสกอร์ไม่เฉียบคมกว่าจะมาได้ประตูเนี่ยก็มาได้ช่วงท้ายเกมและเป็นแบบนี้ไปเนี่ยอาจจะไม่ไหวก็เลยอยากจะหากองหน้าตัวเป้าที่มาช่วยในเรื่องของการจบสกอร์ครับและอย่างที่เล่าให้ฟังกันว่าอีแวนโทนี่คือเป้าหมายเบอร์1แล้วก็โดมินิกโซลันกี้เนี่ยคือเป้าหมายเบอร์2ครับซึ่งโซลันกี้บอร์นมัธบอกว่าพร้อมขายแต่ค่าตัวต้อง50ล้านปอนด์นะฮะดังนั้นก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเดือนมกราคมนี้เนี่ยอาร์เตต้าจะเสริมทัพกองหน้าตัวเป้ามาเป็นใครแล้วก็กองหน้าคนนี้เนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการผลิตสกอร์ให้กับอาร์เซนอลหรือเปล่าเกมรุกดูดีกองกลางกองหลังดูดีแล้วครับขาดแต่จังหวะการจบสกอร์ที่บางทีเนี่ยใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยถ้าได้กองหน้าตัวจบสกอร์มาจริงๆเนี่ยนะฮะก็น่าจะแบ่งเบาภาระเกมรุกของอาร์เซนอลตอนนี้ได้ครับแต่หลังจากได้มาก็ต้องมารอดูว่าจะยืนอย่างไรเพราะว่ากองหน้าตัวเป้าตอนนี้ยังเป็นที่ของกาเบรียลเคซุสครับแม้ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บบ่อยแต่ว่าถ้าเขาฟิตสมบูรณ์เนี่ยก็พร้อมลงเป็นตัวจริงแน่นอนนะฮะถ้าได้กองหน้าตัวเป้าอีแวนโทนี่ก็ดีหรือว่าโซลันกี้ก็ดีเนี่ยมายืนกองหน้าตัวเป้าเคซุสจะไปอยู่ตรงไหนจะต้องถอยมาเป็นบทบาทสำรองหรือไม่หรืออาร์เตต้าจะมีแผนรับมือกับการได้กองหน้าคนใหม่มาอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับดังนั้นก็อยากจะถามแฟนปืนใหญ่ว่าถ้าต้องเสริมกองหน้าตัวเป้าเอาที่มีความเป็นไปได้นะครับที่อาร์เซนอลพอจะจ่ายได้แล้วก็มีโอกาสจะย้ายมานอนเนี่ยคุณอยากได้ใครนะครับอีแวนโทนี่โซลันกี้หรือตัวอื่นที่หลายๆทีมอยากขายมีชื่อของดูซานวลาโฮวิชมานะฮะรวมถึงกองหน้าคนอื่นเนี่ยอยากได้ใครและคิดว่าใครตอบโจทย์กับการจบสกอร์ของอาร์เซนอลเนี่ยก็ลองเม้นบอกกันหน่อยนะครับรวมถึงตำแหน่งอื่นๆที่ถ้าคิดว่าอยากจะให้นอนเสริมทัพเนี่ยอยากเสริมใครก็ลองเม้นมาบอกกันได้นะครับและนี่คือเรื่องราวของอาร์เซนอลครับก็เอาใจช่วยครับอยากเห็นอาร์เตต้าพาเด็กระเบิดชุดนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสักครั้งเหมือนกันและถือว่าเป็นสีสันของพรีเมียร์ลีกเลยถ้าอาร์เซนอลเนี่ยจะ comeback กลับมาคว้าแชมป์ได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องอยู่ที่การยืนระยะว่าจะยืนระยะสู้กับคู่แข่งที่มีทั้งแมนซิตี้มีทั้งลิเวอร์พูลได้หรือไม่ด้วยนะครับก็ต้องตามมาต่อแต่ว่าที่น่าสนใจคือเดือนมกราคมนี้ครับตลาดซื้อขายก็น่าจะเห็นแล้วว่าอาร์เซนอลจะเสริมทัพเป็นอย่างไรนะครับอยากได้ใครตำแหน่งไหนก็ลองเม้นต์บอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของบอลเต็มแม็กนะครับสวัสดีครับ